สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหาได้นำเอาพระ สมเด็จ วัดระฆัง บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจิตรนฤมล เป็นพระใน ยุคกลางนะครับ เป็นช่วงปลายของยุคกลางนะครับองค์นี้ บล็อกพิมพ์ของช่างหลวง วิจิตรนฤมลนะครับ ครูบาอาจารย์หลายท่านก็ มองหา ที่จะสะสม สมเด็จของ บล็อกพิมพ์แม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรนะครับ องค์นี้พ่อใหญ่มหาตั้งฉายาให้ท่านเป็น <coughs> ขาวงาช้างนะครับ องค์นี้ ขาวงาช้าง เป็นพระที่ หาดูหามองหาชม หาสัมผัสได้ยากยิ่งนะเพื่อนๆยกเว้นว่าเราจะได้ มีบุญสัมพันธ์กับท่านจึงจะได้เจอ ไม่ใช่ว่าจะได้เจอง่ายๆนะครับพระสมเด็จแต่ละองค์ที่มี พุทธศิลป์ที่แตกต่างเนี่ยค่อนข้างจะหายาก ยกเว้นว่าเรามี บุญบารมีมีโอกาสมีจังหวะที่ดีงามนะเพื่อนๆถึงจะได้เจอนะครับ อย่างองค์นี้พ่อใหญ่มหาเนี่ยได้มานานแล้วนะครับ ได้มา เกือบ 13-14 ปีแล้วนะครับ ดูด้านหลังท่านนี่คลาสสิกนะเพื่อนๆนี่ ด้านหลัง เห็นชัดนะครับนี่รอยหนอนด้นนะ หลังปริแยกนะ <coughs> ถ้าเรารู้ว่าเป็นของหลวงวิจิตรเนี่ยพุทธศิลป์ของหลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์หลวงศิษย์จะแตกต่างกันไป ขอให้เราจำพิมพ์ ของหลวงวิจิตรพิมพ์ของหลวงศิษย์ของหลวงวิจารณ์เป็นยังไง นะเราสังเกตแล้วก็ ดูให้ดีเมื่อเรา ตรัสรู้เข้าถึงธรรม สาม พุทธศิลป์นี้ได้ เราเห็นที่ไหน เราจับมาเราสัมผัสเรารู้เลยนะเพื่อนๆอันนี้พ่อใหญ่มหาเอาจากประสบการณ์ของตัวเองมาพูดเลยทีเดียว เนี่ยเราเห็น รูเล็กรูน้อยเกิดขึ้นเนี่ยเราจะ รู้ได้นะครับนี่ดูด้านข้าง เนี่ยด้านข้างท่านก็เป็นแบบ เหี่ยวย่นเห็นไหมครับยุบย่นย่อเหี่ยวย่นเนี่ยสวยงาม นะครับ เดี๋ยวเราลองส่องด้วยกล้อง ขยาย นะครับ ส่องด้วยกล้องขยายก็แบบบ้านๆนะกล้องพ่อใหญ่มหาก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ละครับ กล้อง <coughs> ไม่ถึงหมื่นกล้องของพ่อใหญ่มหานะครับ กล้องเล็กๆส่องขยายสำหรับดูคนเดียวนะเพื่อนๆกล้องไม่ใหญ่หรอกครับกล้องเล็กๆสำหรับดูคนเดียวรู้คนเดียวนะครับ แต่แนะนำถ้าเพื่อนๆจะ ซื้อกล้องขยาย 1000x 3000x เนี่ย มีราคาเยอะแยะนะเพื่อนๆเราเลือกดูได้ ดังนั้นถ้าเราอยากจะศึกษาเนี่ยเราก็ ตั้งสติแล้วก็พิจารณาค่อยเป็นค่อยไปเราอย่าไปรีบเร่ง สมเด็จหนึ่งองค์ในโบราณท่านว่า ในการดูการมองการชมการสัมผัสสมเด็จหนึ่งองค์นี่3 อาทิตย์นี่ยังตัดสินใจไม่ได้นะบางครั้งเป็นเดือน เพราะอย่างมหานี่บางองค์นี่เป็นครึ่งปีเลยนะ 5-6 เดือนเลยนะเพื่อนๆถึงจะได้รู้ถึงจะได้ตรัสรู้ถึงจะได้รู้จริงว่าเนี่ยเป็นพระแท้นะ ต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าส่องปั๊บรู้เลยนะ ไม่ใช่ขนาดนั้นเราต้อง เอามาวางเอามาพิจารณามาส่องนี่กว่าจะรู้ได้ว่าเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้นะครับต้องใช้เวลา นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆเราอย่าไป ใจร้อนเราอย่าไปรีบเร่งนะเพื่อนๆอย่างองค์นี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูว่าท่านเป็นแบบไหนนะครับ องค์ของหลวงสิทธิ์นะองค์เนี้ย หลวงสิทธิ์หลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์ มีหลากหลาย หลวง สามหลวงนี่แหละที่แม่พิมพ์ที่หลากหลายนะเพื่อนๆเรามาดูองค์นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ดูพระพักตร์ท่านนะครับ พระพักตร์ เกศนี่ยาวจดที่ซุ้มระฆัง เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อกล้วยหอมนะเพื่อนๆเนื้อกล้วยหอมเนื้อกล้วยป่า ประเภทพวกเนื้อกล้วยก็จะกล้วยเขามียางอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะยางกล้วยเขามียางอยู่แล้ว ดังนั้นเวลาพระสมเด็จองค์ไหนก็ตามที่มีกล้วยเป็นตัวผสมเนี่ย จะหนึกนุ่มแน่นแกร่งนะเพื่อนๆหนึกนุ่มแล้วก็แน่นแล้วก็แกร่ง มากเลยนะครับเพราะว่ากล้วยเนี่ยเขามียางกล้วยอยู่แล้ว จึงทำให้มวลสาร ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมัง ผงอิติเจผงตรีนิสิงเฮนจับกันแน่นปรึกเลยนะครับ <coughs> เราดู ตื้นนะครับพระพิมพ์ตื้นนะองค์หลวง วิจิตรเนี่ยไม่ลึกเหมือนหลวงศิษย์หลวงวิจารณ์นะเพื่อนๆไม่ลึก แต่ว่าโจทย์ปัญหา ที่เจ้าพระคุณท่านให้ทำ สมเด็จวัดระฆังสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเนี่ยก็ต้อง นี่แหละครับพระพุทธรูปอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะ กรอบปริศนาธรรม เห็นไหมครับเนี่ย เราก็จะเห็นร่อง เห็นหลุม แบบนี้แหละครับ ที่เราเห็นดำๆคล้ายกับ ใยกล้วยเพื่อนๆใยกล้วยเขามีใยเวลาเรากินกล้วยเราสังเกตนะครับ ใยกล้วยดำๆอย่างนี้เลยนะครับแตกปริออกแยกยาวไปตาม เส้นอย่างนี้นะครับ นี่คือเป็นโคมขวานแล้วนะครับเนี่ย เป็นโคมขวานแล้วฐานสิงห์เรามาดูด้านหลังกันนะครับ เนี่ยดูด้านหลัง ด้านหลังนี่รอยปูไต่เลยนะเพื่อนๆเนี่ย เป็นธรรมชาติสุดนะครับ รูเล็กรูน้อยนี่ เกิดขึ้น อย่างเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยผิวดวงจันทร์ คล้ายกับผิวดวงจันทร์เลยนะเพื่อนๆเนี่ย รอยยุบรอยแยกรอยแตกนี่รอยหดเหี่ยวเนี่ย ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรา มาดู ด้านหน้ากันแบบใกล้ๆนะเพื่อนๆนะ ดูด้านหน้ากันแบบใกล้ๆ เห็นไหมครับเนี่ย เนื้อนี่ฉ่ำเลยนะครับ เราค่อยๆดูกันไปนะครับ ด้านในซุ้มระฆังนี่เนื้อเขาม้วนนะ ลักษณะม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับ
You vigilantly protect and secure your IT assets. What if you could extend that
เราดูกันไปนะ ครับค่อยๆดูกันไป
protection to your OT environment without disruption?
เรามีความเชื่อว่าพระแท้เนี่ย
Enter.
อยู่กับใครอยู่ที่ไหนก็แท้นะเพื่อนๆนี่ เนี่ย เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำอีก1เม็ดนะ อยู่ด้านหลัง ยังเห็นชัดนะครับ เรามาดูด้านหลัง เนี่ยเพื่อนๆ ดูกากกล้วยดูใยกล้วยนะครับ เราดูเกล็ดเนี่ยระยิบระยับเลยนะ คาบแคลไซต์ครับอนาโคไนท์เนี่ย ผุดขึ้นแล้วก็เป็นเส้นสวยงามนะ เม็ดแดงเม็ดดำนี่ครบนะครับ เราดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ความงามที่เป็นศิลปะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันอีกทีหนึ่งนะครับ เราเห็นร่องรอย การปริแตกของท่านเนี่ยเป็นเส้นเลยนะครับ เนี่ยเม็ดพระธาตุนะครับ เนี่ยเม็ดพระธาตุนะครับ เรามาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความงามแบบธรรมชาติ เพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหา ช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ